เกมที่สองครับโต๊ะนั้นนะครับในสามคนนี้ มีคนคนหนึ่งเป็นช่างตัดผม ยังไงเชน
คนแรก
เอาแค่คำว่าช่างตัดผม
คนแรกผมยังรู้สึกว่าเขาเด็กไปสำหรับการที่จะมาเป็นช่างแล้วมีความน่าเชื่อถือ
โอ้ยน่าสลดน่าสลดเฮ้ย
จอยจอย
เขายังเด็กไปนี่บ้านเด็กบ้านเด็กอยู่ยังไง
หน้านิ่งๆหน้านิ่งๆสามคนหน้านิ่งๆ
โอ้ยเด็กเดี๋ยวนี้เก่ง
แล้วเบอร์สอง
ไม่อาจอาจอาจจะฝึกก็ได้ไง
เออเด็กเด็กฝึกหรือเปล่า
สมมติอาจจะฝึกแต่ว่ายังไม่น่าจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก
เบอร์สองล่ะ
เบอร์สองเนี่ย ขอไว้สุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้ไว้สุดท้ายเอาสามก่อน
เบอร์สาม เบอร์สาม
เบอร์สองผม
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์สามพอบอกช่างตัดผมมามองเบอร์สามเลยเพราะว่าหัวสีผมรู้สึกว่าเป็นเป็นคนมีแฟชั่นเป็นคนแต่งตัวเก่งมีสไตล์เป็นของตัวเอง
สีผมเนี่ย อืม
อ่า
ผมว่าเบอร์สามสกปรก
แต่ใช่น่าจะสกปรก
เขาไม่ได้เป็นหมอผ่าตัดครับพี่
ไม่ใช่สกปรกแล้วแมงสาบแท้หัว
ไม่ใช่เขาถ่ายแฟชั่นแฟชั่นเขาถ่ายข้างเปิด
แฟชั่นแฟชั่น
แต่น่าจะออกออกเป็นแนวไปให้เขาตัดมากกว่า
แฟชั่น
เฮ้ย
และคนตัดคือเบอร์สอง
อืม
ผมว่า แหมมา
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มามาแล้วมาแล้ว
ไหนบอกคนสุดท้ายวิเคราะห์คนสุดท้ายอย่าเพิ่งอย่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแอม
ได้ยิน
ครับ
เดี๋ยวถามสองคนพี่สุดท้ายเลยแอมวิเคราะห์
ผมนะครับ ถ้าดู
คำว่าช่างตัดผมเนี่ย
ถ้าช่างตัดผมนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับ
เพราะ
เพราะว่าดูจากนิ้วครับ
ไอ้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ดูยังไงวะมันมีเก้านิ้วแปดนิ้วหรือยังไง
มีทฤษฎีอะไรอ่ะใช่ไหม
นี่
มีสิบเอ็ดนิ้วเหรอ
โอ้ย
นิ้วนิ้วก็มีแผล ผมว่าน่าจะเบอร์หนึ่ง
ผมว่าไอแอมช่วยไม่ได้
แล้วเบอร์สองอะครับ
เบอร์สองน่าจะเป็นช่างสัก
เออ
เพราะเขาเพราะว่าเห็นเขาสัก
แล้วเบอร์สาม
เบอร์สามน่าจะเป็นนักดนตรี
โอ้โหมองขาดมองขาด
ไม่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 
ใช่คิดเหมือนกันว่าเบอร์สามน่าจะเป็นนักดนตรีตัดผมเนี่ยอาจอาจจะไป
ผมแถมข้อมูลเพิ่มไหม
เอาดิ
ในแนวทางเดียวกัน
ผมแถมข้อมูลเพิ่มไหม
เอาเอาได้ได้
เป็นช่างตัดผมที่ชนะรางวัลระดับประเทศไทย
มั่นใจมาก
โอ้ อ่ะ
คือแบบมีถ้วยจริงจังเลยนะ
อ่ะมีถ้วยมีถ้วย
เนอะ
คุณแม็กกี้วิเคราะห์มาหลาน
จริงๆคนแรกเนี่ยไม่น่าใช่นะเพราะแบบดูเด็กๆอยู่นะยังไม่น่าแบบประเทศไม่ได้
อืม
ทำไมวะ
ดูถูกนะ
เขาไม่ได้จำกัดอายุนะเวลาประกวดอ่ะ
ไม่รู้ หรอ
เออเขาไม่เขาไม่อั้นอายุ
ไม่แต่สไตล์เขาแบบนิ่งๆอ่ะยังยังไม่ใช่อ่ะ
เบอร์สองล่ะ
คิดว่านะพี่เบอร์สองเขาแบบสวยอ่ะมีมีสไตล์อ่ะ
อ่
อืม
เขาเป็นคนเขาแบบว่าเขามีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้ว
า
อืม
คิดว่าคนเป็นช่างทำผมเนี่ยเขาจะต้องแบบ มีอะไรที่เป็นจุดเด่น
อืม
ไม่แน่นะก็คิดคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์สองนะ
แต่ผมคิดว่านะผมคิดว่า
เอาอีกแล้ว ไหนพี่
พี่ พี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วดู
จุกอก
พี่ไม่ไหวแล้วพี่พี่พี่ความรู้พี่จุกอกมากตอนนี้
เห็นไหมพอไม่ได้ ทีหลังทีหลังไม่ต้องมาถามพี่นะพี่จะเป็นคนสุดท้ายเนี่ยจุกอก
พี่อยากจะบอกว่าพี่อยากจะบอกว่า
จุกอก
ถ้าบอกว่าคนหนึ่งในสามนี้เป็นช่างตัดผมนะ
อ่ะ
พี่บอกว่าเบอร์สองพี่ตัดทิ้งเพราะว่าพี่คิดว่าเบอร์สองเนี่ยน่าจะเป็นพวกช่างสัก
เพราะว่า
พี่ว่าช่างตัดผมระดับแบบมือประกวดหรืออะไรใดๆอย่างงี้นะ มือประกวดด้วยนะ
อืม
มือประกวดในส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นพี่จะตัดผู้หญิงทิ้งไป
นะ
แต่ว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยพี่เหมือนที่บอกเมื่อกี้เบอร์หนึ่งพี่ว่าอาจจะทำงานกลางคืน
เออหน้าจืดมาก
อ่าแบบร้องในผับ
ประเภทประเภท
ทำไมเขาดูง่วงๆเหรอ
นักร้อง
นักร้อง
นักร้องในผับในอะไรใดๆอย่างนี้อย่างมากก็เป็นพวกโฟกซอง
อ๋อ
แต่พี่ว่ามาดูสไตล์ดูเข้าตาดูแบบดูเทพพวกนี้เป็นช่างตัดผมเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายฝีมือการตัดแล้วขายลุค
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่านี่
อ๋อ ต้องอย่างนี้
เออนี่
บอล
ผมนะ
เคยคิดต่างจากพี่กิ๊กไหมแก
ผมมองเลยนะเพราะผมแค่เขาเดินเข้ามาเนี่ย ผมตอนแรกผมมองเลยว่าเขาต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องร่างกายสักอย่างหนึ่ง
นี่
เพราะดูแล้วการตัดผมอย่าลืมว่าช่างเนี่ยจะไม่ให้เหมือนคนทั่วไป
นี่
อุตส่าห์ให้นั่งไกลกันแล้วนะ
มีสไตล์ไงมีสไตล์
นี่ไงโอ้โห
คุยกับผมมั้ยเนี่ย
คุย
เออ ใช่
เบอร์สาม
อะไร
มี
มันอ่ะ
เบอร์อะไร
สไตล์ อ้าวจะเบอร์อะไรเบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามพี่ว่าเบอร์สามเขาดู
เฮ้ย
ลุกขายลุกตัวเองขายลุกตัวเอง
เอาอีกแล้ว นี่
มันมีมิติ
น้องๆรู้สึกเหมือนเดจาวูไหมพอพี่คนนี้ยืนไอตัวนั้นเสริมเราสามคนเป๋ไปเป๋มาเป๋ไป
โอเค
เฟเลยเฟ
เป๋จำได้ไหมจำได้ไหม
ถ้า
ไฟ
จำ
ถ้า
เฟ
ได้
รอบนี้ผิดนะ ป๋าเราสองคนมะนาวเป็นไงเราเคยกินมะนาวเป็นไงบอกเข้าไปดิ
เปรี้ยว
เป็นเข่ง
เป็นเข่ง
ก็โธ่
โอ้
เอางี้ถ้าผิดนะบีบใส่ตาเลยไม่ต้องกิน
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
หวานเลย
นี่ใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย บ้าบอ
ไป ไทย ไปไปวางเบอร์สามไมเคิลพี่เลือกนาย
โอ้ย
เพราะว่าหัวทองขนาดนี้
บอลบอลเอาเบอร์อะไรครับ
ระดับประเทศจะต้องมีความเก๋าจะไม่ต้องหน้าไม่อ่อนเยาว์ปากกิ๊กอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงนั้น
นี่ไง นี่ไง
นี่
กิ๊กบอลกิ๊กบอล
นี่ ที่เดิมเลยนะเกมที่แล้วที่นี้เลยนะ
เบอร์สามเลยเนาะ
ตรงนี้เลยนะใครเอาไปวางเลย
ทำไมไม่เลือกเบอร์หนึ่งอ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เอ้ย
ดีมากดีมากลูก
เด็กไป เด็กไป
จริงๆผมเอาเบอร์สอง
ดีมาก เออ
เบอร์สองเหรอ
ยิงแบบลูกซองกระจายกันไว้มันต้องมีคนถูก
เชนเบอร์สองครับ
โอเค
เบอร์สอง
นี่โอเคผมให้ข้อมูลเพิ่มเขาผู้นี้นอกจากเป็นช่างตัดผมแล้ว
อืม
เขาสักคิ้วด้วย
ตะคิวเหรอ
รับสักคิ้วหรือว่าสัก
เป็นผู้สักคิ้วให้ผู้อื่น
อ๋อทำทำสักคิ้วด้วย
จะเปลี่ยนไหมก่อน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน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 
พี่กิ๊กเปลี่ยนเป็น
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าเบอร์สามไม่สักคิ้วนี่ต้องออกผู้หญิงนะพี่ว่า
ป๋าครับ
อุ้ยป๋าสักคิ้วผู้ชายก็ได้
แล้วแต่ป๋า
จริงป่ะ
จริงเดี๋ยวนี้คนคนสักคิ้วเยอะ
สักคิ้วออกน้ำแต้วน่าดูนะ
ไม่หรอก
ผู้ชายก็สักป๋าครับ
ใครก็มี
ผู้ชายก็สักได้
เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มี
ผู้ชายก็สักครับ ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนสักดิ
นั่นแหละ
คนสักมีทั้งหญิงทั้งชาย
ใช่คน
มีทั้ง
เจ้าหน้าที่
สักส่วนใหญ่เป็น
หญิงทั้งชาย
สักกันเหรอ
ผู้ชายด้วย
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น
บอลเก่งจริง
เลือกก่อนเลยเปล่า
บอลเก่ง
จะเลือกก่อนเลยเปล่า
ผมไม่ย้ายที่
ตอบว่าเบอร์
นั่นไงเบอร์สามแอะแอะ
เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
เพราะเพราะอะไรบอลถามจริงเพราะ
เพราะเพราะ เพราะ
เพราะว่าแต่ละอย่างข้อมูลเนี่ยมันรู้สึกดูขัดแย้งกับรูปร่างหน้าตาเขาอย่างนี้สักคิ้วไหมขัดแย้งไหมขัดแย้ง
อืม
นั่นแหละฮะ เบอร์หนึ่งใช่ เอ้าอะไรวะ
เอาเบอร์อะไรแน่
ยืนยันแล้วยังไงผมก็มองเบอร์สาม
เนี่ย
ถ้าผิดคือผิดตีมะนาวจบ
สามนะ
ครับ
แม็กกี้ เลือกเบอร์อะไรครับ
อ่ะ อันนี้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้
ยังไงก็ได้แต่เป็นการเลือกครั้งสุดท้ายครับ
ใช่ไหมคะ
ดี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 
อย่าอย่าอย่า
ดีดี
อย่าฟังเขาเดินเอาเบอร์สองเบอร์เดิมยืนยันคำเดิม
จริงเหรอ
เพราะ
โอ้โหกล้ายกนี่
ก็คนคนที่เปิดร้านสักเนี่ยก็ก็ก็จะต้องมีความชอบแหละความชอบในเรื่องของการสัก
ใช่ไม่งั้นก็จะเปิดทำไม
และ ใช่เพราะว่าเห็นเห็นคนที่เขาสักเปิดร้านสักทุกคนนะสักเต็มตัวเลย
สรุปว่าเป็น
เบอร์สอง
ดีมากไม่ตามกันแล้วครับสองคนสบายใจ สบายใจแล้วครับอ้าวเชนว่ามา
ยืนยันคำเดิมครับมีเหตุผล
ว่าว่าชอบกินไอติม
ทั้งหมดบอกมาเนี่ยน่าจะเป็นพี่คนนี้แล้วเราพี่บอลคิดว่าไม่ใช่
อ่า เพราะเพราะ
ถูกต้อง
ต้องตรงกันข้ามต้องตรงกันข้าม
มันหลอก
ขัดแย้งหมดเลย
แต่จริงๆมีอีกชั้นหนึ่ง
คือใช่นั่นแหละ
ย้อนกลับมา
อ่า
โอ
คือใช่นั่นแห้ละ
นี่
คือคิดคิดว่าเราฉลาดแล้วเขาฉลาดกว่า
สองชั้น
ใช่
เชนเลือกเบอร์
บอล
เบอร์สองครับยืนยันคำเดิม
เหมือนแม็กกี้นะครับเป็นการหลอกสองชั้นว่าไม่ใช่แต่จริงๆกลับมาใช่
อะไรวะ ใช่
อ่าคุณแอม
แอมส่วนของผมนะครับคนที่สามเนี่ยนักดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์คนที่สองช่างสัก
เบอร์สามนักดนตรี เบอร์สองช่างศักดิ์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเนี่ย
ช่างทำผมอ่ะ
ช่างทำผมนะ ผมว่านะผมคิดอย่างนั้นคนนั้นเนี่ยเขามีเล็บเขาไม่ควรเป็นช่างตัดผม
นี่นี่คนไหนคนไหนคนไหน
คนนี้เนี่ยเป็นช่างสักคนขวาไง
มือนิ่งๆหมดมือนิ่งๆอย่าขยับมือทุกคนนิ่งๆไว้
เบอร์สามเนี่ยเบอร์สามเห็นไหมเห็นนิ้วไหม
เฮ้ย
นิ้วเขาสวยเขาเหมาะเป็นศิลปินหรือว่าช่างวาดภาพจริงๆเขาโอเคนะคนเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนมีฮวงซุยดี
ใช่
ห่วง
โอ้ยมันเล่น
ไอ้ห่วงสวย
โอ้มันยังเล่นอยู่อีกอะพวง
ไอ้
ผม
ไอ้บ้า
อาเฮีย ผมดูจากรองเท้าทั้งหมด ช่างตัดผมเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนยืนนานแล้วก็ต้องแบบว่าใช้ใช้ใช้วิธีการยืนเขาต้องเขาใส่รองเท้าที่มันยืนสบายที่สุดผมคิดว่าอย่าง
ไม่
บ้ารองเท้าใครก็เปลี่ยนได้
นั้น ผมเชื่อผมดิ
นี่เขาไม่ได้มาตัดผมนะเขามาออกรายการ
เออเขามาออกรายการ
ใช่เขาก็ต้องแต่งตัวใหม่นะ
เป็นลุกไงดูดูก็รู้ว่าเป็นลุก
ไม่ พี่บอกงี้แอมเลือกเบอร์อะไร
อ้าว
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งพี่บอกงี้เบอร์สามดูในข้อมูลทั้งหมดที่มาเนี่ยเชื่อมั่นว่าเบอร์สามไม่ใช่ช่างตัดผม
เหลือสองกับหนึ่ง
เบอร์สองเป็นช่างช่างสักผมว่าถ้าเป็นนะต้องเป็นช่างสักเบอร์หนึ่งไม่รู้เป็นอะไรผมเลยเลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งไหวไหมสภาพเราไหวนะไหวนะโอเคนะ
ดูง่วงเนอะ
อืม
โอเค บทสรุปนะครับตอนนี้มีทายฝ่ายละสองมีบอลเชิญยิ้มอยู่คนเดียวที่หมายเลขสาม
ไหววางเววางเว
หมายเลขสองมีน้องแม็กกี้กับน้องเชน
ดูวาเว่ ครับ
และหมายเลขหนึ่งมีน้องแอมกับพี่กิ๊กเฉลยหน้าบัดนี้อย่างสบายใจ
ครับ
มีคนถูกแน่ๆ
แล้วแต่แล้วแต่
โห
และมีคนผิดแน่ๆเอาใครก่อน
สวยแล้ว
บอล
เอาเอาพี่บอลก่อน
สวยแล้ว
เออ
คุณเบอร์สามครับ
เบอร์หนึ่ง
คุณคือช่างตัดผมและสักคิ้วจริงหรือสับขาหลอก
พอบอกช่างตัดผมมามองเบอร์สามเลยเพราะว่าหัวสีผมรู้สึกว่าเป็นเป็นคนมีแฟชั่นแต่
สีผมเนี่ย
เปิดหูเปิดหู
น่าจะออก ออกเป็นแนวไปให้เขาตัดมากกว่า
เบอร์สามน่าจะเป็นนักดนตรี
โอ้โหมองขาดมองขาด
ไม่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 
ข้อมูลเนี่ยมันรู้สึกดูขัดแย้งกับรูปร่างหน้าตาเขาอย่างนี้สักคิ้วไหมขัดแย้งไหมขัดแย้ง
อืม
นั่นแหละฮะยืนยันแล้วยังไงผมก็มองเบอร์สาม ถ้าผิดคือผิดกินมะนาวจบ
ตอบ
หลอกครับ
ดูครับดูครับพี่ให้เขากินเลยได้ไหมมะนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากครับอะไรครับอย่าพึ่งยังมีเพื่อนกิน
รอกันรอกัน
ผมอยากจะบอกว่าขณะนี้ผมค่อนข้างสบายใจผมกังวลอยู่ระหว่างระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
ครับ
เบอร์สองผมเชื่อมั่นว่าเบอร์สองไม่ใช่แน่ๆ
อ่า
เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดู
มะนาวเตรียมสามลูกพอมะนาวสามลูกพอ
สามแน่ๆเพราะว่าไม่คู่นี้ก็คู่นั้นอ่ะ
อ่าฮะ ดู
บอลบอลบอลอยากกินมะนาวกับแอมกับพี่กิ๊กหรืออยากกินกับเชนกับแม็กกี้
ถ้าเป็นไปได้อะอยากกินกับแอมกับปากกิ๊กแต่ว่าถ้าเป็นความจริงแล้วเป็นเชนกับแม็กกี้
ดู
เชนกับแม็กกี้มั่นใจไหม
มั่นใจพี่
มั่นใจ
เฉลยเบอร์พี่เลยเฉลยเบอร์หนึ่งของพี่
ถามเบอร์ไหน
น้องประสงค์ของพี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คุณหมายเลขหนึ่งคุณคือช่างตัดผมระดับรางวัลและเป็นช่างสักคิ้วจริงหรือสับขาหลอก
ยังรู้สึกว่าเขาเด็กไปสำหรับการที่จะมาเป็นช่างแล้วมีความน่าเชื่อถือ
น่าสลดน่าสลด
ที่เบอร์สองเขาแบบสวยอ่ะมีมีสไตล์อ่ะเขาเป็นคนเขาแบบว่าเขามีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าคนเป็นช่างทำผมเนี่ยเขาจะต้องแบบ มีอะไรที่เป็นจุดเด่น ไม่แน่นะก็คิดคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งไหวไหมสภาพเราไหวนะไหวนะ
ดูง่วงเนาะ
ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับ
เพราะ
นิ้วนิ้วเขามีแผล
เบอร์สามดูในข้อมูลทั้งหมดที่มาเนี่ยเชื่อมั่นว่าเบอร์สามไม่ใช่ช่างตัดผม
เหลือสอง
เบอร์สองเป็นช่างช่างสักผมว่าถ้าเป็นนะต้องเป็นช่างสักเบอร์หนึ่งไม่รู้เป็นอะไรผมเลยเลือกเบอร์หนึ่ง
ตอบ
จริงครับ
คุณเบอร์สามคุณเป็นใครครับ
เลือกเบอร์หนึ่ง
ผมเบนเบนชาคิด
ฟังไว้นะ
นารุจิครับ เป็น computer graphic designer ครับผม
เด้อ ภาษาโฆษณานะ
เป็นรายการทีวีครับ
รายการทีวี
คุณน้องเบอร์สองจ้า
ช่างสักป่ะหนู
เป็นใครคะ
เป็นพนักงานขายกางเกงยีนค่ะ
อ่าโอเค
นี่คือน้องสองคนที่มาเป็นตัวหลอกของเราและตัวจริง
ขอบคุณน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่าน มาน้องเออ นี่บอกตามตรงนะถึงตรงนี้นะเฉลยแล้วนะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเลยว่าเฮ้ยน้องช่าง
ดูเด็กดูเด็กมาก
ตัดผมเหรอ ดูเด็กอายุเท่าไหร่เนี่ยน้อง
สามสิบสองครับ
สามสองแล้วเหรอ
คุณนิตินิดกัศยานันท์
ชื่อเล่นชื่อเล่นเลย
บอลครับชื่อบอล
น้องบอลน้องบอลเดี๋ยวแล้วเป็นช่างตัดเป็นร้านของน้องเองเปล่า
ใช่ครับ
ร้านของตัวเองเลยอยู่ที่ไหน
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดดัดอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดอ๋อ
ถ้วยเกียรติยศจากสมาคมเสริมความงามแห่งประเทศไทยประเภททรงผมหญิง trend cut นะฮะการแข่งขันแชมป์ผมแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ปีห้าสิบโอ้โหนี่เก้าปีแล้ว
ตอนชนะนี่อายุ เท่าไหร่ยี่สิบกว่าเอง
ครับ
โอ้โหบอกแล้วไม่เกี่ยวกับ
น้องพี่ถามนิดนึงไปยังไงมายังไงไปทำร้านตัดผม
ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักดนตรีตามผับครับ
นี่ไง ขายขายแม่นมาก
อุ้ยนักดนตรีนักร้องนักร้อง
ใช่
นักร้องนี่
เล่นกีตาร์เนี่ย
หน้าตาเขานี่เหรอฮะ
เล่นกีตาร์ด้วย
เล่นกีตาร์
ร้องด้วยเล่นกีตาร์ด้วย
ทำงานคืนก็พอจะรู้จักเพื่อนๆ
ครับ
ที่เขาเป็น hair stylist ด้วยครับ
อืม
อันนี้เราก็พอมีความรู้ด้านนี้นิดหน่อย
มีความรู้ด้านนี้นิดหน่อยไหมเพราะว่าน้องตัดเป็นอยู่แล้ว
เพื่อนสอน
อ๋อเพื่อนสอน
แต่ว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้ทำ
เพื่อนสอนให้เราซอยว่างั้น
แล้วไปเปิดร้านได้ไงครับ
หลังจากนั้นก็
ครับ
ผมประสบอุบัติเหตุครับก่อนครับก่อนที่จะมาเปิดร้านครับ
อุบัติเหตุคือรถชนรถ
ครับ รถแหกโค้งชนเสาไฟฟ้า
รถเราเอง
เพื่อนครับ
อ๋อรถเพื่อนเรานั่งอยู่
ครับผมนั่งข้างหลัง
นั่งหลังนั่งหลัง
ก็ถ้าถ้ามองแผลมันจะคือข้อมือผมจะบิดบิดไม่ได้เหมือนข้อมือปกติครับ
ใช่
หักตรงไหนครับชี้
ตรงนี้ครับห้าท่อน
ห้าท่อนอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะ
ครับวันวันที่หักนิ้วนิ้วก้อยผมจะหมุนมาอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย
โป้งอยู่ข้างล่างใช่
คือมันหมุนหักแบบหมุน
แล้วก็ข้อศอกผมจะหมุนมาอยู่ข้างบนนี้
น่าไปเที่ยวงานวัดพาไปออกงานวัด
เข้าเฟือก
ใช่แล้วหมอ
ดามเหล็กอะไรอย่างเงี้ยไหม
ประมาณว่าให้กายภาพบำบัดนิดนึงครับ
ต้องกายภาพ
ตอนแรกมันขยับไม่ได้ครับ
แต่ทำให้เล่นกีตาร์ไม่ได้
อ๋อ
ผมก็เลย เนี่ย มาหาเพื่อนแล้วก็มาซ้อมไดผมทำผมเลยครับ
เริ่มต้นจากการไดผมก่อน
เปลี่ยนอาชีพ
ครับแล้วก็อยากให้มันกายภาพบำบัดแล้วเราไม่รู้จะไป
ทำอะไร
ใช่ครับ
ก็คืองานนี้มันได้ขยับมือขยับ
ใช่
กายภาพด้วย
ครับ
แต่สุดท้ายมาถึงขั้นนี้เลย
ครับ
เป็นแชมป์ ยังไงฮะเราเราได้ไปผ่านโรงเรียนไหมไปไปผ่านโรงเรียนไหม
ผ่านครับก็
อ๋อก็ไปเรียนเพิ่มด้วย
ครับ
แล้วไปสักคิ้วมายังไง
เออพอดีผมเปิดร้านตัดผมแล้วผมมีเอ่อสักตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหุ้นกับเพื่อน
เรา อ๋อ
เราไม่ได้เป็นคนสัก
ใช่ครับ
มีเพื่อนเป็น
เพื่อนเป็นช่างสัก
มีงาน tattoo อยู่
ช่างสัก
โอเค
แล้วใช่ครับอันนี้ลูกค้าที่เขา
แล้ว
walk in เข้ามาสักสักตัวเขาจะถามตลอดเลยว่ามีสักคิ้วไหมมีสักคิ้วไหม
ครับ
เราก็เลยไปเรียนสักคิ้ว
เนอะ
อ่าใช่ผมก็เลยไปเรียนเพิ่มมา
เพิ่ม
นี่อันนี้นะน้องบอล
เขาไม่กินหอมเปรี้ยวเลย
พี่ผิดเอง
อยู่ที่อยู่ที่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะเจ็ด
ชื่อพี่ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด
พี่บอก
ร้าน
สิบหนึ่ง
ชื่อร้านอะไรอะ
พี่บอกเลยตอนนี้
ชื่อร้าน
พี่บอกตั้งแต่แรกแล้ว
ที ทู ดับเบิลยู Bangkok ครับ
ที ทู ดับเบิลยู
ครับ
ทีทู
ย่อมาจาก
เออมันเป็นแก๊ง
แทททูเลย
Tattoo
ขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
อ๋ออ้าวขี่เหมือนกัน
โอ้ โหขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับเพื่อนครับหุ้นส่วน
อ๋อเพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อน
เขาจะขี่
ขี่
เพื่อน
ใช่
เราไม่ได้
ขี่
ทีทู
ใช่
อ๋อ
อ่าโอเค
ไปอุดหนุนกันได้
วันนี้ขอบคุณมากน้องบอลนะครับนิติวณิชกักัสยานันท์
ขอบคุณครับน้องบอล
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าวพาแขกไปส่ง พี่พี่เทาอุ้มรางวัลไปให้เขาด้วย
โดนโดน
แอะแอะเลย
อ่า
เอาล่ะ
เอาละ
อันนี้เกลือเหรอเกลือ
เอาล่ะเอาผู้หญิงไว้สุดท้าย ไปทั้งลูกเลยนะ
เอาละ
โอ้ยเปรี้ยว
เชนแต่
เมื่อกี้ไทยกินไม่จิ้มเกลือเลย
ไปทั้งลูกเข้าไป
เคี้ยวด้วยเคี้ยวเคี้ยว
เดี๋ยว เคี้ยวเข้าไป
ถ้าไม่เคี้ยวก็กลืนเข้าไปทั้งลูก
ไอ้แกไทยอร่อย
เคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไป เคี้ยวเข้าไปเชนเก๊กหน้าหล่อด้วยสมมติตอนนี้กำลังเจอพระเอกมองหน้าพระเอกเฮ้ย
ไม่นางเอกดินางเอก
เออเจอนางเอกเจอนางเอกที่รัก
ไม่เจอนะไม่เจอนะเอกเขาผู้ร้ายเขาผู้ร้าย
เขาผู้ร้ายเขาผู้ร้าย
ไม่ตากระตุกด้วย
แก ตากระตุกทำไม
น้ำตาไหล
เจอเจอพระเอกแล้วเราต้องหน้าดุกว่ามันเฮ้ย แกคิดว่ามะนาวของแกจะทำให้ฉันมีปัญหา
เฮ้ยไม่เฮ้ย
เราเป็นดาวร้าย
เอ็งไม่คายเม็ดเลยเหรอ
อ้าว เฮ้ยกินหมดเก่งว่ะ อ่ะเลือกเอาลูกหลาน
เหงื่อไหล
ลุยกินอะไรลูก
ถอดแว่นหน่อยตา
เฮ้ย
เปียกมาก
ปิดเลย เคี้ยว เคี้ยวแบบที่บอกพี่เชนเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยว
เคี้ยวมันจะจะได้กลืนได้ลูกเอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เคี้ยว โอเค
หน้านางเอกตอนเจอพระเอก
หน้านางเอกตอนเจอพระเอก
สวีทมองกล้องมองกล้องสวีทซึ้ง
มองกล้องมองกล้องพระเอก
กล้องนี้รับกล้องนี้รับ
หวาน หวาน
พระเอกอยู่นั่น
เจ้าบ่าวกลัวฝนกำลัง
นู่นนู่นนี่นี่นี่
on air อยู่ตอนนี้
เจ้าบ่าวกลัวฝน
มองมองมองพระเอกมองพระเอก
เจอแม็กเจอแม็ก
มองพระเอกที่รักจ๋า พี่จ๋า
ไหนจะลำพึง
พี่
ดีใจ
เคี้ยวเข้าไป
โกรธโกรธโกรธพระเอก
อย่าเล่นกดเล่นงอนเล่นงอน
งอน
มันไม่เล่นอะไรเลยว่ะ มันไม่เล่นอะไรเลยว่ะพี่มันเล่นอ้วกมันจะเล่นอ้วก
เรา เราพิสูจน์เราได้พิสูจน์แล้วว่าความเปรี้ยวทำให้อารมณ์หมดไป
ไม่เปรี้ยว
มีเม็ดเต็มเลย
ก็
ก็
ก็ถุย
ถุยถุย
ขายทิ้งสิ
ถุยเม็ด ถุยเม็ดถุยเม็ด
ถุยแม่ถุย
ถุยหรือว่าติดกระเดือกก็ถุยเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงไม่มีกระเดือก
โอเค
อ้าวต่อไป
ดูพี่บอลให้เป็นคนสุดท้ายจะโชว์ให้ดู
บอลจะโชว์กินห้าลูกให้ดู
ใส่ไว้ในแก้ม บอล สองลูกโชว์เลย
พูดพูดตอนไหน
บอลโชว์
ฮะ
พูดตอนไหน
บอลโชว์สองลูกบอล
เมื่อกี้ที่บอก
ซ้ายลูกขวาลูกตลกเลยอะ
บ้าไปแล้วเจอ
เออซ้ายลูกขวาลูก
แก้มตุย
ตลกไหมตลกชอบ
เด้ เด้
ซ้ายลูกขวาลูก
บอล
ครับผม
ซ้ายลูกขวาลูกแล้วบีนี่ซ้ำออก
เออแล้วกด
ทำไม
แล้วกด
คนดูหาไหม
เขาหา
คนดูเตรียมหาผม
เอาสองลูกอ่ะ
เฮ้ยสองลูกสองลูกดิ
สองลูกดิ
ลูกลูกสองลูกเอาโอเค
เฮ้ยสองลูกดิ
โอ้ย เลย
โอ้ยไอ้บอลโอ้โห
โอ้ย คายออกมาก่อนคายออกมาก่อน
คาย
คายออกมาก่อน
คาย
คายออกมาคายออกมาก่อน
คาย
คายออกมาก่อน
อยู่นี่
มุกนัด เป็นมุกเป็นมุกนัดกันโอเคพร้อมผมจะทำให้คนดูคุณผู้ชมครับมีความรู้สึกเหมือนผมตอนนี้ที่อยู่หน้าจอ อะไรนะยังหิว พี่มันยังหิวอยู่ พี่ยังหิว เห็นน้ำตาไหม
อ้าวน้ำตา
เห็นน้ำตาไหมใจคอจะยัด นี่นี่ปากก็ไม่ได้โถย
เปรี้ยว
ใส่เป็นลูกเหม็นอยู่
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก โอเคโอเคโอเค
คุณน้องแอมน้องเจนน้องแม็กกี้ครับ เสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่รับรองว่าผมไม่โดนแน่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ